ไฟครบสูตรย่างไฟร้อนๆทานกับน้ำจิ้มสูตรเด็ดๆอร่อยค่ะ เดินตามกลิ่นเดินตามเสียงมาเลยนะคะราชานกกระทาหันเมืองสุโขทัยมาให้ท่านได้ ลองพิสูจน์ความตามกลิ่นเดินตามเสียงมาเลยค่ะ
เดี๋ยว เราก็จะพามาเดินงานเจดีย์กลางวัน บ่าย
ของอร่อยนะคะน้ำจิ้ม
แต่แดดร้อนเหมือนกันนะ
เป็นน้ำจิ้มแจ่ว
ก็เดินตอนบ่ายแบบนี้
แต่ถ้ามาตอนเย็นคนเยอะ
มีบรรยากาศตอนบ่ายๆ ประมาณบ่ายสอง บ่าย
หวาดเสียวก็ตรงรถนี่แหละ
ตอนเย็นคนเยอะแน่นอน ตอนเย็นๆคนเยอะแน่นอนเดี๋ยวเราจะพามาเดินชมตอนบ่ายๆครับ ร้านค้าเปิด ส่วนมากก็เปิดกันเยอะแล้วครับ
เพราะคน
อยากเดินทางเลยจ้า
เดินไปทางไหนอะ
ทางเดินไทยเลยครับ ดอกไม้เรามีบริการตลอดแนวจะไม่ต้องรอครับพี่น้องท่านที่เคารพ
อุ้ยสตรอเบอรี่น่ากินมากเลย
ปัจจัยครับเชิญเลย มาแล้วเบอร์ติด ดูนะครับรองเท้า แอบชิดซ้ายชิดมาแล้วมาแล้ว โลกยางมาดีหน่อยบนเดินดอกไม้ เราพักยางแต่ โอ้โห เอาขอทางหน่อยครับรถดอกไม้มา เอารับด้วยจ้ารับดอกไม้ด้วยจ้า หยิบเลยครับ ปัจจัยใส่ตู้แล้วหยิบเลย จ้า สะดวกรวดเร็วและบริการให้ตัวเองเลยนะจ๊ะ สวยทุกกรรมจะดอกไม้ วันนี้มาใหม่ๆพฤศจิกา เป็นอาทิตย์แรกของเดือนจะด้วย
แสงโขง คุณโยมไม่ไหนว่างนั่งเลยนะสามสิบเอาตัวแทนครับพ่อตรงคุณโยมนะถ้าคุณโยมอยากมามาทำบุญกับหมอนะมันจะได้ร่วมบุญ
ก็นะครับ
ที่
ทางก็ไทยเรามีทั้งดอกไม้
ที่
อย่า
ได้ที่
แล้วแต่ทำบุญกัน
ได้ บุญ ก็จะได้อนุโมทนาบุญให้บุญส่วนนี้กันด้วยเนาะก็สาธุพร้อมกันเนาะ ถ้าพร้อมแล้วคุณโยมใจยกมา
เกิดพุธกลางวันเกิดพุธกลางคืน นะครับแล้วมันมีสองราศีด้วยกัน เราเกิดพุธกลางวันก็มีสิบเจ็ด กำลังวันสิบเจ็ด ต่อพุธกลางคืน กำลังวันพระราหูก็สิบสอง ปีสิบสองปี
ครับเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปบนเจดีย์กันครับ
จะเพาะระฆังแต่ว่าเกิดวันพุธกลางคืน
ขึ้นมาไหว้ทางด้านบนครับ
เพราะเราดี โอ้โห มันมาขึ้นฟ้าบัวดินมาอีกแล้วเนี่ย แต่ไม่ใช่พระราหูหรอก หลวงพี่ฝนมา เออหลวงพี่ฝนมามืดเลยตอนนี้ ครับมามืดอีกแล้ว ไม่มาตอน เดินตามเข้ามาเลยจ้า เดินตามติดชิดใกล้เข้ามาเลยครับดอกไม้นี่ เขาบริการกันตลอดแนวจ้าพี่น้องเดินมาเลยครับ คนข้างหลังจะได้เดินตามมาได้ด้วยจ้า เออนั่นแหละครับโล่งเลย ทุกประเทศชาติบ้านเมือง ไปออกกันแน่นเลย ดอกไม้ สนับสนุนได้ทั้งสองข้างสองฝ่าย เออมันลดน้อยลงบั่นทอนไปเรื่อยๆจ้า เดินตามกันมาเลยครับด้านใน ซ้ายจ้า ตามไหนสวยถูกใจเอาไปบูชาพระกันเลยจ้า ครับ อย่างนั้นเลย ครับว่องไวทันใจท่าน บริการให้กับตัวเองเลยครับดอกไม้ เออให้เป็นลูกสาวลูกชายลูกชาย เออจะได้ กราบไหว้พระ
ครับคือ
ไปกับพ่อนะ
โอ้
ฝั่งนู้นก็จะเป็นฝั่งศาลากลางจังหวัดนะครับ นี่เรือมาแล้ว ใครจะข้ามมาครับก็นั่งเรือข้ามฝั่งนี้เลย
ตรงนี้เป็นโคลนเหรอหรือว่าเป็นดินเป็นน้ำไหม
เป็นที่ดินนี่แหละ นี่ครับจุดขึ้นเรือลงเรือ เรามางานพระองค์พระปฐมนะทุกคน จากนักท่องเที่ยว เรากลายเป็นผู้ประสบภัยแล้วนะทุกคนฝนตกครับ ครับฝนตกครับทุกคน